กลับมาชมหมอความมหาชนกันต่อนะครับยังอยู่เกี่ยวกับกรณีของคดีเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นภัยสังคมแล้วเราจะมาเตือนภัยกันเป็นอุทาหรณ์ให้กับครอบครัวของคุณแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับเฝ้าระวังเอาไว้ให้ดีแต่ถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเรื่องของทางกฎหมายก็มีความยุติธรรมให้อยู่เสมอนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนะครับกับเยาวชนอายุ15 ปีอีกแล้วครับปรากฏไปเจอรุ่นพี่2คนนะที่อายุมากกว่า
ครับ
หลอกให้เสพกัญชาครับคุณศักดิ์พอเสพกัญชาเสร็จปั๊บด้วยความที่เด็กก็ไม่รู้แล้วมีอาการมึนเมาจนเหมือนไม่มีสติไม่มีแรง2คนนี้ข่มขืนครับและยังมีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้อีกจนล่าสุดเนี่ยมีการมาร้องเรียนกับปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โอ้โหเกิดขึ้นอีกแล้วแล้วเป็นปัญหายาเสพติด
อือฮึ ครับ อันนี้ ครับ
ที่ตอนนี้ปลดล็อกแล้วครับ ครับ
ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เคสนี้ มันก็เข้าองค์ประกอบความผิดเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ ผู้เสียหายเนี่ย อายุก็ยังไม่เกิน15อีกเหมือนกันนะ
ครับ
มันก็ ครบองค์ประกอบความผิด
อืม
เช่นเดียวกันนะ การที่ ให้ ใช้กัญชามันก็เป็นการใช้กำลังประทุษร้าย
ครับ
แต่กรณีของเรื่องนี้นะครับมันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ว่า เรื่องของ ยาเสพติด
ครับ
เรื่องของเครื่องดื่มมึนเมาเรื่องของกัญชาต่างๆเนี่ย
อืม
กัญชาณเวลานี้นะครับ ทุกคนก็ทราบว่าปลดล็อกจาก บัญชี 5 ในพรบยาเสพติด
ครับ
แล้วก็มีการ เปลี่ยน เรื่องของพรบยาเสพติด ยังไงก็ตามแต่แม้ว่าพรบกัญชาเนี่ยมันยังไม่มีผลบังคับใช้เพราะสภายังไม่ผ่าน
ครับ
ไม่เหมือนกับพืชกระท่อม
อืม
ที่มันมีตราออกมากฎหมายแล้วก็ตามแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของกัญชานั้นเนี่ยนะครับ มันยังมีกฎหมายรอง
ครับ
เพราะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขายังออกควบคุมอยู่เพราะว่ากัญชาแม้ว่าไม่ใช่ยาเสพติดเนี่ยนะแต่ก็จัดว่าเป็นพืชสมุนไพร
อืม ครับ
ที่อยู่ในการกำกับควบคุมดูแล
แล้วมีกฎเกณฑ์อยู่ว่าอายุเท่าไหร่ที่ซื้อได้
มีกฎเกณฑ์อยู่ครับ ใช่ครับ
แล้วใครจำหน่ายก็ต้องจำหน่ายด้วยว่าคุณจะต้องดูว่าคนที่มาซื้อคุณเนี่ยเป็นเยาวชนหรือเปล่าแต่ทีเนี้ยความผิดเนี่ยทำไมเยาวชนถึงเข้าถึง
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
สิ่งเหล่านี้ได้ง่ายจังเลยครับคุณศักดิ์
ปัญหาก็คือว่า
ฮะ
ก็ต้องย้อนกลับไปดูอีกว่า
ฮะ
แล้ว เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
เข้มงวดแค่ไหนอย่างไร
อืม
อันนี้สำคัญ
ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่เข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมาย
ฮะ
ปัญหาพวกนี้เนี่ยไม่ใช่หมดไปนะครับแต่จะเบาบางลงไปกว่านี้เยอะ
ครับ อืม
นะฮะเพราะมันเป็นปัญหาสังคมด้วย
ครับ
เรื่องนี้นะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นผู้ลงมือกระทำความผิดก็ดีไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายก็ดี ล้วนแต่เป็นเยาวชนของประชาติ
ผมจะขยายความตรงนี้นิดหนึ่งว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยก็เจอกับประสบการณ์โดยตรงที่มีลูกหลานของเราซึ่งเป็นเยาวชนอยู่อายุยังน้อยอยู่ไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเรื่องของคดีความข่มขืนแล้วเด็กเหล่านั้นจะต้องมีอนาคตที่ดีต่อไปครับใช้นี่วิธีการปฏิบัติตนปฏิบัติตัว
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทั้งพนักงาน ก็ดีที่เกี่ยวข้องหรือเจ้าหน้าที่ก็ดีแล้วก็รวมไปถึงผู้ปกครองควรจะทำยังไงต่อฮะ
ครับ ประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะครับ ปัญหาสังคมณเวลานี้เกิดขึ้นจากปัญหาครอบครัวก่อน
อืม ครับ
คือถ้าครอบครัวเข้มแข็ง มันจะทำให้ปัญหาเบาบางลงไปเยอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ใดก็ตามนะฝ่ายผู้กระทำฝ่ายผู้เสียหายถ้าครอบครัวเข้มแข็ง
ฮะ ครับ
ครอบครัวเข้มแข็งในที่นี้ก็หมายความว่า ให้ความอบอุ่น
อืม
กับครอบครัวนะครับเอาใจใส่ดูแลนะครับแล้วก็ คอยเป็นกำลังใจ
ครับ
นะให้เขาเนี่ย ยืนอยู่บนปัญหาทุกอย่างได้
อืม
แม้ว่าจะ พบเจออะไรมา
ครับ
ก็กล้าที่จะเล่าให้ครอบครัวเนี่ยฟัง
ตรงนี้สำคัญ
ตรงนี้สำคัญ
เพราะบางทีไปเจอปัญหามาแต่ไม่กล้าเล่า
ครับ อันนี้แหละครับ
พอเก็บเอาไว้บานปลาย
ครับ
จนอาจจะเป็น เรื่องใหญ่เกิดขึ้นนะ
ใช่ครับทีนี้ถ้าหากว่า สามารถที่จะ เล่าสู่
อืม
ครอบครัวเนี่ยต้องรับฟังนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปซ้ำเติม
แล้วต้องรับฟังทุกเรื่องด้วยฮะ
ใช่ครับถ้าหากว่า ครอบครัวเนี่ยไปซ้ำเติมเขาเนี่ยครับ
ครับ
เป็นผมผมก็ไม่กล้าเล่า
อืม
เพราะผมเนี่ยช้ำมาแล้ว
อืม
แล้วครอบครัวยังมาซ้ำเติมผมอีกเพราะงั้นครอบครัวเนี่ยต้องเป็นกำลังใจ
อืม อืม
ให้ สามารถเล่าแล้วครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นคนคอยช่วยเหลือ
อืม
แก้ไขปัญหา เวลาการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะฮะก็ต้องดูว่าเรื่องนี้ในเมื่อมันถึงขั้นขนาดนี้
ครับ
ก็ต้อง ไปแจ้งความ
ครับ
ดำเนินคดี
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดปัญหาเนี่ยตามมาเยอะแยะ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อมีการไปแจ้งความทางเจ้าหน้าที่
อืมตรงนี้สำคัญ
ผู้มีอำนาจเนี่ย
ฮะ
ก็ต้องใส่ใจด้วย
ครับ
อย่าไปมองเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่โจรไปปล้นเขาไปฆ่าเขาแล้วถึงจะทำ
อืม
เพราะเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าคุณไม่เข้ามาจัดการเนี่ย
ครับ
ถามว่าแล้วผู้เสียหายเขาจะเอากำลังที่ไหนเนี่ย ไปจับผู้กระทำความผิด
อืม
มาฟ้องศาลได้
ครับ
เพราะงั้นเรื่องนี้ ผมให้น้ำหนักของเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
ผมไม่ได้มองแค่ตำรวจนะครับ
ฮะ
กระทรวงพม.
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทุกหน่วย ใช่ครับ
ไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่เล็กไปจนใหญ่
ใช่ครับ
ต้องเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้อย่าปล่อยเด็ดขาดถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็ต้องมาดูตั้งแต่ต้นน้ำด้วยใช่ไหมอาวุธก็ดียาเสพติดก็ดีนะก็ต้อง
ฮะ อืม ครับ
ดูแลให้มันครบ
อืม
ไม่ใช่ว่าพอเกิดเรื่องขึ้นมาครั้งหนึ่ง action ทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็เป็นไฟไหม้ฟางไป
ครับ
รอให้เกิดเรื่องขึ้นมาอีก
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการด้วยความเข้มแข็งและละเอียดรอบคอบและใส่ใจในทุกคดีในขณะเดียวกันผมมองตรงนี้ฮะว่าอย่างที่คุณวีรศักดิ์บอกไปว่าโทษเนี่ยของการไปข่มขืนเนี่ยมันหนักมันสูงมากแต่ทำไม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ผมเห็นยังมีคนติดคุกในคดีนี้พอออกกลับมาก็ทำอีกเป็นเพราะอะไรแล้วเราจะแก้ไขยังไงกันดีเรื่องของบทลงโทษทางกฎหมายมันไม่แรงพอเหรอครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถามว่าบทลงโทษทางกฎหมาย
เออ
ณเวลานี้นะ
ครับ
ในเรื่องของการข่มขืนก็ดีในเรื่องของการกระทำความผิดซ้ำก็ดีนะครับ
ครับ
โทษจำคุกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ 276 277เนี่ย
อืม ฮะ
มันแรงนะครับ
แรงมากนะครับ
แล้วยังมีอีกมาตรการหนึ่งครับ
อืม
ฉีดให้ฝ่อ
ฉีดไขให้ฝ่อพูดตรงๆเลยอ่ะ
บังคับใช้แล้วนะครับบังคับใช้แล้วนะ
ฮะ จะได้ไม่ไปก่อเหตุไม่ได้ไปทำอะไรกับใครได้อีก
ใช่ครับเพราะมีการรณรงค์มาว่าซ้ำซากเหลือเกินใช่ไหมติดออกมาแล้วระยะหนึ่งก็หลุดออกมา
ฮะ และสถิติพวกนี้คือทำซ้ำทำแล้วทำอีกตลอด
มันมีลักษณะเขาวิเคราะห์มาแล้วครับว่าผู้กระทำความผิดในประเภทนี้มีลักษณะ
ฮะ
ภาวะทางจิตด้วย
ฉีดอย่างที่คุณวีรศักดิ์บอกไปฉีดให้ฝ่อไม่พอมันถึงต้องแรงขั้นประหารชีวิตเลยไหมฮะ ถ้าในกรณีแบบนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยถึงขั้นประหารชีวิตเนี่ยมีการรณรงค์มาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ที่บอกว่าถ้าไปล่วงละเมิดถึงขนาดว่าไป ทำร้ายให้ผู้เสียหายถึงแก่ความตายเนี่ย
อืม
ควรประหารด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าพอรับสารภาพแล้วเนี่ย ลดโทษ
อืม
จำได้ไหมครับกรณีรถไฟ
ครับจำได้ดีครับ
ที่พนักงานรถไฟ
ครับ
แล้วปรากฏว่าฮือฮากันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องโทษประหารเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
ครับ
เพราะว่า ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะมี มุมที่เขามองนะครับว่าไม่ควรที่จะถึงขั้นประหารเนี่ยเพราะว่าจะเป็นตัวเร่งเร้าให้ผู้กระทำความผิดเนี่ย
อืม
ทำลายหลักฐานคือฆ่าเสีย
อื
อันนี้
ม
มันก็เป็นมุมหนึ่งนะฮะ
ครับ
อีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า มันควรได้รับโทษรุนแรง
อืม
เพราะว่า ติดออกมาก็เดี๋ยวมาก่อเหตุอีก
ครับ
เพราะงั้นในเรื่องของโทษประหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดยากนะครับ
ครับ
เพราะหลายๆประเทศเขาก็พยายามยกเลิกโทษประหาร
อืม
แต่ประเทศไทยเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโทษประหารจริงๆนะครับ
ฮะ
แต่การบังคับกฎหมายในการประหารชีวิตจริงๆอ่ะ
ครับ
ถ้าที่ผมทราบณเวลานี้เนี่ยก็จะมีแต่เฉพาะคดียาเสพติด
ฮะ ตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่อะไรฮะที่มันเกิดเหตุการณ์คดีข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ที่คนบังคับใช้
ใช่ครับ
หรืออยู่ที่ สิ่งแวดล้อมของสังคม
ผมว่าสิ่งแวดล้อมของสังคมเนี่ย
เออ
เป็นปัจจัยหนึ่ง
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยที่สองก็คือผู้มีอำนาจบังคับใช้กฎหมาย
อืม
ไอ้สิ่งแวดล้อมของสังคมนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นองค์ประกอบโดยรวมนะครับรวมถึงสภาพของสังคมครอบครัวด้วย
ฮะ ครับ
รวมถึงสภาพของสังคมโดยรวมการเข้าถึงของสื่อโซเชียลอะไรต่างๆสังเกตได้ว่าในอดีตนั้นเนี่ยคดีประเภทนี้
ครับ
มันมีแต่มันมีน้อย
ครับ
แต่เมื่อโซเชียลมันเข้าถึงได้ง่ายนะสื่อลามกต่างๆมันเกลื่อนไปหมด
ครับ
มันก็เลยทำให้ เยาวชนก็ดีเนี่ย
อืม
ไปเสพไปอะไรต่างๆเข้านะเป็นตัวเร่งเร้าต่างๆเข้าผมว่าเรื่องนี้เนี่ย
ฮะ
มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ
ครับ
ถ้าจะทำกันจริงๆจังๆเนี่ยผมว่ามันไม่สุดความสามารถของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีผลประโยชน์อะไร แอบแฝงอยู่บางสิ่งบางอย่างท่านเอง
ครับ
นะมันก็เลยทำให้ปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับว่าแก้ยังไงก็ไม่จบ
อืม
ออกกฎหมายยังไงเนี่ยเหมือนกับ โปลิสไล่จับขโมย
ยังไม่ถึงต้นตอของปัญหาที่แท้จริงสักทีหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลและอีกเรื่องหนึ่งวิธีการที่ปฏิบัติกับ
เรื่องใหญ่ครับ
คดีเยาวชนและคดีเด็กแบบนี้กับสื่อคุณวีรศักดิ์มีอะไรจะแนะนำบ้างไหมครับเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเลยทีเดียวนะครับเรื่องของการนำเสนอก็ดีเรื่องของภาพที่ปรากฏสู่สายตาประชาชนก็ดี
ใช่ครับ ครับ
คุณวีรศักดิ์มีอะไรจะแนะนำตรงนี้ไหมครับกับการนำเสนอ
ขอบคุณมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน ตัวผมเองนะ
ฮะ
ผมอยู่สองฐานะ
ครับ
ฐานะที่หนึ่งก็คือเป็นกรรมการบริหารสภาทนายความ
ครับ
ก็จะมีตัวบทกฎหมายนะที่ต้องให้ความรู้กับประชาชน อีกสถานะหนึ่งเนี่ย ผมเป็นรองประธานสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ
ครับ
แล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการจริยธรรม
อืม
ของสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติเราออกกฎระเบียบแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการนำเสนอข่าวต่างๆเนี่ยให้อยู่ในกรอบจริยธรรมเนี่ย หลายฉบับ
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
อืม
ผมก็อยากให้ความรู้อย่างนี้ว่า ในการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ผู้เสียหายก็ดีหรือผู้กระทำความผิดก็ดีเนี่ยกฎหมายเนี่ยให้ความรู้คุ้มครองในการนำเสนอข่าวสำคัญที่สุดก็คือว่าการนำเสนอข่าวนั้นเนี่ยห้ามเปิดเผยตัวตนของเด็ก
ครับ
หน้าตาเด็กก็ห้าม ชื่อนามสกุลที่อยู่ อันนี้พึงระวังเลย
ครับ
รวมไปถึง คนใกล้ชิด สถานศึกษา พึงระวังมากเลย
อืม
นะครับในการที่จะไปเอ่ยนามเอ่ยถึงอะไรต่างๆ
ฮะ
อันนี้พึงระวังเพราะมันผิดกฎหมายด้วย
ครับ
กฎหมายพรบคุ้มครองเด็กด้วยกฎหมายเกี่ยวกับวิธีพิจารณาในศาลเยาวชนด้วยรวมทั้งละเมิดจริยธรรมของสื่อด้วย
ครับ
อันนี้อยากจะขอฝากไว้ นะครับเพราะสื่อนะบางครั้งแล้วนะ มองแต่จริยธรรม
อืม
แต่ลืมไปว่ามีกฎหมาย กำหนดห้ามเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหมือนกัน
อันนี้ละเอียดเพราะว่ามันมีโทษทางอาญา
นะ
ทั้งจำทั้งปรับ
ครับเรื่องของสื่อออนไลน์ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องควรระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปัจจุบันเนี้ยบางคนก็บอกว่าบางทีมันร้องไปเนี่ยไม่ถึง
ครับ ครับ
คดีไม่มีความคืบหน้าแล้วก็ทำให้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็เลยต้องไปประกาศบางทีผ่านโซเชียลอันนี้จะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างเพราะโซเชียลเนี่ย โหจะติดตัวไปจนแบบโอ้โห ล้มยังไงก็ล้มไม่ออกนะครับคุณบริษัท
ใช่ครับ ครับ โซเชียลเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะมันมี2ระดับ
ฮะ
ระดับหนึ่งเนี่ย มีสังกัด
อืม
นะมีสังกัดเช่นสังกัดสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติก็ดีสังกัดสมาคมผู้สื่อข่าววิทยุโทรทัศน์ก็ดีนะสังกัดอะไรก็ดี
ครับ
อีกประเภทหนึ่งเนี่ยเป็นสื่ออิสระ
ตามเพจต่างๆฮะบางทีไม่ได้มีเขาเรียกว่าการ
ไม่สังกัดอะไรเลยนะ ใช่
มีข้อกฎหมายหรืออะไรรองรับ
ครับแล้วในขณะเดียวกันเองนั้นเนี่ยโซเชียลเองเนี่ย มันก็มี2ระดับอีกเหมือนกันก็คือเป็นโซเชียลที่ถือว่าเป็นสื่อมวลชน
อืม มีจรรยาบรรณ
กับอีกประเภทหนึ่งเราไม่จัดว่าเป็นสื่อมวลชนนะ
ครับ
เพราะคำว่าการทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนนั้นมันจะมีกรอบ
ครับ
ว่าคุณจะต้องดำเนินการยังไงต่างถึงจะยอมรับเป็นสื่อมวลชน
ฮะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าคุณจะสังกัดไม่สังกัดคุณจะเป็นอะไรก็ตามแล้วแต่ คุณอยู่ภายใต้กฎหมาย
ครับ
คุ้มครองเด็กเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้
อืม
นะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่รู้กฎหมาย
ครับ
อันนี้พึงระวัง การที่ สื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยไปนำเสนอข่าวพวกนี้
ครับ
คุณได้ข้อเท็จจริงมาทั้งหมด
อืม
คุณจะต้องมาตัดต่อ
ครับ
กรองเช่นชื่อภาพอะไรพวกนี้
ครับ
ต้องปิดบัง
ครับ
เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย กฎหมายเนี่ยเล่นงานคุณแน่ต่อให้คุณมีสังกัดก็ผิด
ครับ ก็โดนเหมือนกัน
ก็โดนเหมือนกัน
ครับ
แล้วอย่าลืมกฎปัจจุบันเนี่ย PDPA
อืม
ข้อมูลส่วนบุคคล
ก็มีกฎหมายรองรับเรียบร้อยแล้ว
ก็มีกฎหมายอีกสื่อเองนั้นนี่นะครับ
ฮะ ครับ
ถ้าจะได้รับยกเว้น
อืม
ไม่อยู่ในบังคับของข้อมูลส่วนบุคคล PDPA เนี่ย คุณจะต้องอยู่ภายในกรอบจริยธรรม ใช่ไหม นอกจากนี้แล้วเนี่ยไม่พออีกในเรื่องของการนำเสนอข่าวของเด็กและเยาวชน
ครับ
มันยังมีกฎหมายนอกจาก PDPA แล้วมันยังมีกฎหมายพรบคุ้มครองเด็กพรบวิธีพิจารณาคดีในศาลเยาวชนและครอบครัว
ฮะ
บังคับอยู่
ครับ
เพราะงั้นสื่อเนี่ยต้องศึกษากฎหมายพวกนี้ให้ดีนะครับ
ต้องควรระวังให้ดีนะครับเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้คือผู้เสียหาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
และเขาก็จะต้องมีชีวิตที่ดีในอนาคตต่อไปเพราะเขาเป็นแค่เยาวชนและเด็กเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นฝากคุณด้วยละกันนะครับส่วนเบรกหน้ามีเรื่องราวร้องทุกข์เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนอีกแล้วครับเขาบอกมีคนมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมหน่อยไปเจอกับเซลล์คนหนึ่งหลอกเอาบัตรประชาชนเนี่ยของเขาเนี่ยเอาไปผ่อนสินค้าครับรู้ตัวแล้วรู้สังกัดแล้วแต่คดีไม่มีความคืบหน้าเลยช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ครับ